ไอมากลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่งนะทุ่มกว่าๆมันมห้าไงมันต้องเก็บสแตนเก็บขยะเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเลิกหกโมงใช่ป่ะเออก็เวลาเก็บสีเก็บสแตนเก็บอะไรเงี้ยเออ มันอะกลับบ้านพอไม่บูด อืม กูกลับก่อนแล้วพ่อกูไม่ให้ที่แรกพ่อกูบอกว่ากลับประมาณหกโมงพ่อกูไม่ให้มาด้วยซ้ำเนี่ย เออ อื้อหืออย่ามาตอแหลเลย
โทษทีแว่น
แน่ใจเหรอว่าหากู เออหากูก็หากูงั้นเดี๋ยวกูดูลีกก่อนแล้วกันนะ สนใจมึงแต่นี่มันลีกสี่กูกูจะหามึง เออเออแค่นั้นแหละ น้องยุ่นเหรอ น้องพีนี่หว่าเมย์
รออะไรอ่ะ
นั่งบนนี้ได้ปะ ตา
มันใช้อะไรทำวะ